สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน เมียฝรั่งบ้านนอกมารายงานตัวอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อีนางก็ได้หยุดงานเนาะค่ะเนาะ ได้หยุดงานจากที่ทำงานมาอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ วันหยุดก็บ่ได้หยุดดอกค่ะพี่น้องค่ะ ก็ทำความสะอาดบ้านค่ะพี่น้อง <laughs> วันนี้เป็นวันที่นางจะต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบ่หมั่นเปลี่ยนบ่อยๆ มันก็สิเป็นฝุ่นแล้วก็สิคันพี่น้อง ตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกเมืองนานี่รู้สึกว่าเจ้าของเป็นภูมิแพ้ค่ะ คันพี่น้องเอ้ย ทั้งเป็นผื่น ทั้งภูมิแพ้ ทั้งภูมิแพ้อากาศเนาะค่ะเนาะ ภูมิแพ้ฝุ่นจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ ก็พยายามทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นางก็จะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนค่ะ
มาแอบเบิ่งคนเฮ็ดปลาพี่น้อง <laughs> ยืนเฮ็ดปลาอยู่ผู้เดียวพุ้นนะ กำลังแล่ปลาอยู่จ้ะ <laughs> เราจะแล่เอาเนื้อมันมาแช่เกลือเนาะพี่น้องเนาะ แช่เกลือแล้วก็แช่ตู้เย็นทิ้งเอาไว้สักประมาณ 3-4 มื้อจ้ะ โอ้ย แดดดีพี่น้อง มื้อนี้เนี่ยแดดดีดีจ้ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเถอะ Hej hej. Hallo.
คันว่ามีเวลานี่ อีนางจะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนอาทิตย์ละเทื่อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ารอบนี้นี่ 2 อาทิตย์แล้วเนาะค่ะเนาะ อีนางบ่ได้เปลี่ยน ห้องนอนอย่างที่อีนางเคยบอกว่าห้องนอนของอีนางนี่จะนอนอยู่สองห้องพี่น้อง เมื่อวันฝนตก อีนางหนาวเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอาผ้าห่มมาห่มคนเดียวสองผืนจ้ะ ก่อนอื่นก็มาเก็บผ้าปูที่นอน เก็บเอาปลอกหมอนออกก่อนเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วก็อีนางก็จะมาเช็ดฝุ่นค่ะ เช็ดฝุ่นก่อน บ้านอีนางหลังบ่ใหญ่ค่ะ ห้องนอนสามห้องก็จริง แต่ว่าเป็นห้องน้อยๆ พี่น้อง เฟอร์นิเจอร์บ่ค่อยหลาย เพราะฉะนั้นก็จะง่ายในการทำความสะอาดแต่ละทีพี่น้อง <laughs> โอ้ย ผ้าม่านตกใส่หัวอีนางพี่น้องค่ะ อีนางเวลาคันว่าอีนางเช็ดฝุ่น อีนางสิเช็ดออก พยายามเช็ดออกทั้งหมดทุกที่เนาะค่ะเนาะ หน้าตงหน้าต่าง ขอบหน้าตงหน้าต่างเนี่ยมันจะมีฝุ่น บ้านฝรั่งเขาบ่ค่อยเปิดหน้าต่างค่ะ ฝุ่นก็เลยบ่หลายในห้องนอนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอากาศมันหนาวจ้ะ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนนี่อากาศร้อน <laughs> อีนางเว้าติดอ่างพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนก็จะเปิดหน้าต่างทิ้งไว้อยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอีนางบ่ค่อยมักให้พ่อใหญ่เปิดหน้าต่างดอกพี่น้องค่ะ เพราะว่าอีนางขี้คร้านทำความสะอาดพี่น้อง เช็ดฝุ่นหลังคาอีนางต่ำเนาะค่ะเนาะ ก็เช็ดได้ทั้งเบิดเลยพี่น้องค่ะ ตู้เสื้อผงตู้เสื้อผ้า ประตุงประตูอีนางเช็ดเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ ทำความสะอาดบ้านอีนางเป็นคนเฮ็ดทำความสะอาดคนเดียวซะส่วนใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ด ส่วนมากแล้วเพิ่นก็จะเฮ็ดงานแบบว่างานนอกบ้าน แบบตัดหญ้า ตัดกิ่งไม้ อิหยังแบบนี้อะค่ะ เนาะค่ะเนาะ งานในบ้านก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่เฮาพี่น้องค่ะ เฮาคนไทยหมั่นอยู่แล้วค่ะ กับงานบ้านงานเรือนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ วิธีอีกหนึ่งวิธีมัดใจสามีเนาะพี่น้องเนาะ ฝรั่งเขามักคนขยันค่ะ นี่อีนางก็ ปฏิบัติดูแลพ่อใหญ่ ยามมีเวลา ยามมีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ อีนางเช็ดเบิดค่ะ นี่ห้องนอนพ่อใหญ่กับห้องนอนอีนาง ประตูห้องน้อยๆค่ะ เช็ดทำความสะอาดบ่ยากดอกพี่น้อง บ้านหลังสีขาวเนาะค่ะเนาะ มันก็เฮ็ดให้เราสะอาดหูสะอาดตา เวลาอยู่ เวลานอนพักผ่อนจั่งซี้ มันก็แบบว่าอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเนาะค่ะเนาะ บ้านแฮ่งสะอาด เงินทองแฮ่งไหลมาพี่น้องค่ะ อีนางจะเช็ดเบิดพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนที่สามเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ หลังคาบ้านอีนางต่ำค่ะ อีนางก็เลยเช็ดได้เบิดเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดปลาอยู่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ แล่เนื้อปลา อีนางก็มาทำความสะอาด บ้านคันว่าเราดูแลรักษาความสะอาด ทำความสะอาดแต่ละทีมันก็เลยบ่ยุ่งยากพี่น้อง เพราะว่าบ้านเราสะอาดอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็แค่เช็ดนิดๆหน่อยๆ อันนี้เฟอร์นิเจอร์ ตุ๊กตาประดับบ้านของอีนาง นิดๆหน่อยๆ อีนางก็ซื้อมาประดับบ้าน พอมีแฮง พอมีความสุขพี่น้องค่ะ <laughs> ในตงในตู้อีนางก็เช็ดเบิดพี่น้องเอ้ย เช็ดฝุ่นออกเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วก็มาถูฝุ่นค่ะ ตามซอก ตามใต้โต๊ะ ใต้เตียง เช็ดออกให้เบิดเด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่าส่วนมากแล้วฝุ่นน่ะ มันจะอยู่ตามใต้โต๊ะ ใต้เตียงพี่น้อง เวลาเราย่างจั่งซี้น่ะ เวลาลม เวลาเราย่างมันก็จะมีลมตอนที่เราย่างเนาะ มันก็จะพัดฝุ่นเข้าไปอยู่ในใต้เตียงจั่งซี้ล่ะ จั่งซี้ค่ะ เราก็เช็ดออกให้เบิดเนาะค่ะเนาะ ถูออกให้เบิด แบบนี้เนาะค่ะเนาะ อีนางทำความสะอาดแป๊บเดียวนะคะ ชั่วโมงหนึ่งอีนางก็แล้วแล้วพี่น้อง เพราะว่าบ้านอีนางมันหลังน้อยพี่น้องค่ะ หลังบ่ใหญ่ ทำความสะอาดคนเดียวชั่วโมงหนึ่งก็แล้วจ้ะ เตียงก็ขยับเตียงออกเพื่อที่จะง่ายต่อการถูฝุ่นพี่น้องค่ะ อีนางสิใช้ผ้าแบบนี้ในการถูฝุ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันจะถูฝุ่นออกได้ดีมากเลยพี่น้อง นี่เป็นผ้าแบบนี้เด้อพี่น้องค่ะ มันถูฝุ่นออกได้ดีอีหลีเด้ มันเก็บฝุ่นได้ทุกซอกทุกมุมเลยพี่น้อง มันดันฝุ่นออกได้ดีมากเลย อีนางแนะนำให้ไปหาซื้อแบบนี้มาใช้เด้อพี่น้องเด้อ ถูรอบเดียวก็สะอาดจ้ะ แต่ว่าบันไดบ้านอีนางมันน้อยแล้วก็มันชัน อีนางก็เลยใช้แบบว่าผ้าเช็ดเอาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ใช้ไม้ถู เสร็จแล้วก็จะซักผ้า โอ้ย มื้อนี้เป็นวันได้เวียกแฮงพี่น้อง ทำความสะอาด มื้อนี้ได้ทั้งล้างจาน ได้ทั้งซักผ้า ได้ทั้งเปลี่ยนผ้าปูที่นอน แล้วก็ทำความสะอาดบ้าน เสื้อผ้าอีนางสิซักรวมกัน สิบ่ได้แยกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอีนางซักอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากแล้วก็จะมีแต่เสื้อผ้าอีนาง เพราะว่าอีนางออกไปเฮ็ดงานก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อย ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าซุมื้อ ส่วนพ่อใหญ่อยู่บ้าน อยู่บ้านซื่อๆ ก็ 2-3 มื้อเปลี่ยนที <laughs> พี่น้อง ซักผ้า ปั่นผ้าทิ้งไว้แล้ว อีนางก็จะมาทำความสะอาดข้างล่างเนาะค่ะ ข้างล่างก็เฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้อง เฮ็ดดูดฝุ่นแค่นั้นค่ะ ดูดฝุ่นเช็ดฝุ่นแค่นั้นค่ะ จะบ่ค่อยได้ถูเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าข้างล่างมันเป็นพื้นไม้ แบบพื้นไม้บ่ได้ขัดเรียบเนาะพี่น้อง ตรงใต้โซฟาเฮาก็หม่นเข้าไปดูดพี่น้องคะ ที่จริงมันดึงโซฟาออกมาได้อยู่เด้ แต่ว่าอีนางมักแนวยากพี่น้อง <laughs> อีนางมักเฮ็ดแนวยากๆ พี่น้องคะ <laughs> พอมีโอกาสได้ทำความสะอาดก็ทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะคะเนาะ ปกติแล้วนี่ คันว่าอีนางเฮ็ดทำความสะอาดข้างบน ข้างล่างอีนางสิบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าข้างล่างอีนางเฮ็ดบ่อยอยู่แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าข้างบนห้องนี่อาทิตย์ละเทื่อ หรือบ่ก็ 2 อาทิตย์เทื่อจ้ะพี่น้องคะ แต่ว่ามื้อนี้นี่มีเวลาแล้วก็จะถือโอกาสถ่ายคลิปให้พี่ๆ น้องๆ เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ ชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดน ทำงานข้างนอกแล้วก็ต้องมาทำงานในบ้านของเจ้าของอีกจั่งซี้นะพี่น้อง <laughs> เสร็จแล้วก็อีนางสิมาดูดฝุ่นกับเครื่องอบผ้า พี่น้องเบิ่งฝุ่นเถาะ อันนี้เครื่องอบผ้าเด้อพี่น้อง พออีนางซักผ้าปั่นผ้าแห้งแล้วแม่นบ่ ก็จะเอาผ้ามาอบ เพราะว่าแดดอยู่เมืองนอกเมืองนามันบ่ค่อยมี เขาก็เลยจะต้องมีเครื่องอบผ้าแบบนี้ค่ะ พออบผ้ามาแล้วฝุ่นมันหลายหลายเด้อพี่น้อง ฝุ่นตามเสื้อผ้าเฮาน่ะมันหลายแฮงค่ะ อีนางก็เลยจะต้องดูดออก เอาฝุ่นออกเนาะค่ะเนาะ เก้าองเก้าอี้อีนางก็เช็ดเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านอีนางนี่ส่วนมากจะเป็นสีขาวค่ะ มันก็เลยแบบว่าสกปรกง่ายค่ะพี่น้อง ก็เช็ดแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อีนางเป็นคนเฮ็ดงานเร็วค่ะ งานเร็ว แต่ก็ถามว่าเนียบบ่ ก็บ่ค่อยเนียบส่ำใดดอก แต่ว่าก็เฮ็ดทุกจุดอยู่พี่น้อง เฮ็ดทุกจุดอยู่ แต่ก็บ่ได้เนียบถึงขั้นแบบว่าเหมือนใหม่เลย มันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เตาย่างบ้านอีนางจะเป็นแบบเลื่อนได้พี่น้อง อีนางก็จะเลื่อนออกมาทำความสะอาดนานๆที เดือนหนึ่งเลื่อนออกมาทีหนึ่งพี่น้องคะ มันก็จะมีคราบน้ำมงน้ำมัน เวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ มันก็จะมีกระเด็นออกมา ก็เลื่อนออกมาสักครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะทำความสะอาดเนาะพี่น้อง มันก็จะได้บ่มีคราบน้ำมันติดฝังแน่นนะ ส่วนตัวดูดนี่ก็สามารถที่จะถอดออกไปล้างได้ค่ะ นี่เห็นบ่พี่น้อง เสร็จแล้วก็สะอาดเอี่ยมอ่องเลย เสร็จแล้วก็เมื่อยตั่วล่ะพี่น้อง ขออนุญาตกินโค้กจักหน่อยหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดงานบ้านแล้วแล้วก็ไปนั่งกินโค้กชมบรรยากาศจักหน่อยหนึ่งจ้า
คลิปนี้อีนางก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของอีนางเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อีนางก็ได้มีโอกาสมาทำความสะอาดบ้านให้พี่ๆน้องๆได้เห็นเด้อค่ะเด้อ แล้วจั่งใดก็เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายจ้า